ไม่ได้ยิน ได้ยินยัง ไม่ได้อุดไมค์นะ ได้ยินยังอะ ได้ยินแล้ว โอเค คือแบบ ที่หนูจะพูดก็คือ cushion มันเข้มมากเลย ดู คือหนูแบบ ซื้อแบบแบรนด์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร คือแบบ รู้สึกว่าแบบส่วนมากมันแบบไม่ค่อยเข้ากับสีหนูอะ คือแบบมันแบบเข้มมากเลยอะ นี่คือสิ่งที่หนูเล่าเมื่อกี้ ว่ามันแบบเข้มมากเลย ช่วงนี้หนูชอบกินข้าวหน้าปลาไหลมาก คือหนูไม่ชอบหน้ามาวันนี้ เมื่อกี้หนูก็เลยเอาขึ้น เสียใจ ประมาณนี้ คือแบบ ไม่ชอบหน้ามาวันนี้ คือแบบถ้าหนูแบบว่าใช้ แล้วหน้าหนูจะส้มไหมอะ ลองได้ไหมอะ ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย จริงๆมันก็แบบ ไม่ได้ หน้าก็คือมอง คือมันแบบหน้าส้มอะทุกคน ว่านะ ลองตรงนี้ดี คือมันก็แบบ ได้อยู่แต่ว่า หน้าเราก็จะ drop ลงไง คือแบบ อยากดู Sindy ตีกลอง คือหนูยังไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นอะ คือหนูแบบเตะตีเพลงแบบง่ายๆอะตีแบบ pattern แบบเด็กปสอง ตีแบบว่า ตึงตึงตุ๊กตึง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 แบบนี้มันก็เลยแบบ ถ้าเอาลงก็เขินอยู่ ไหนลองพูดทำไมอ่ะจะเอาไปทำอะไร คือวันนี้หนูแบบ แต่งหน้าแบบรีบมากเพราะว่า พ่อโทรมาบอกว่าจะพาไปกินข้าวก็เลยแบบรีบแต่งหน้าปุ๊บปุ๊บโปะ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 แล้วก็ออกเลย เปิดประตูให้แมว เฮ้ย วันนี้แบบโชว์ครึ่งหน้าเพราะว่าแบบว่าอยากไลฟ์แต่ว่าแบบ ไม่ชอบหน้ามาวันนี้ไม่ชอบผมวันนี้ ไม่คือแบบเราจะไม่สวยต่อเมื่อเรามี bad hair day ค่ะ อืม คือแบบหน้าเหมือนตอน ช่วงหนึ่ง วันนี้แบบหน้าเหมือน ช่วงช่วงสักช่วง ช่วงที่ยังอยู่โรงเรียนเก่า ไม่ชอบหน้าม้า ชอบบ้างชอบหน่อย เคยชอบไหมหน้าม้าตัวเองอะ ถึงไม่มีผมก็สวยคือ แบบว่าหัวล้านก็สวยเหรอ หมายถึงแบบหนูหมายถึงตัวเองนะแบบเพราะว่าบางคนหัวล้านก็สวยอยู่ดีแต่ว่าหนูคือ ไม่ได้นะต้องมีผมต้องมีผมมีหน่อยเหอะ มีบ้าง มีหน่อย everyday look เหรอ ได้เดี๋ยวไว้มาทำ เฮ้ยหรือเราแบบทำพรุ่งนี้แต่ว่าหนูแบบตื่นมาโรงเรียนตีสี่แล้วหนูแบบออกจากบ้านห้าโมงครึ่งแล้วหนูก็แบบรู้สึกว่าหนูแต่งหน้าไม่ทันเลยก็คือถ้าหนูถ่ายคลิปก็คือ หนูคงไปโรงเรียนสาย ไม่ลองค่ะ ไม่ไม่เอา เราจะมีผมมีหน่อย <laughs> อย่ามาพูดล้อเล่นตลก อย่ามา ทุกคนอยากให้หนูโกนหัวเหรอ ไม่เอานะ ไม่โกน ไม่โกนนะ เฮ้ยทุกคนมีแบบ cleansing oil หรือว่าแบบ cleansing balm แนะนำไหม ของยี่ห้อไหนดี เพราะว่าแบบ อยากใช้ที่มันไม่ใช่ micellar water เพราะว่าแบบ รู้สึกว่าแบบใช้สำลีเยอะมากแบบหนูเช็ดรอบนึงแบบ หนูต้องเช็ดแบบสี่ห้าแผ่นเพราะว่าหนูกลัวหน้าไม่สะอาด แล้วแต่ว่า แบบคือที่หนูใช้อยู่ตอนเนี้ยคือจะหมดแล้ว แล้วหนูแบบอยากลองยี่ห้ออื่น เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดชอบเธอมาตลอดไม่ใช่เรื่อง เฮ้ยจำคำไปใช้ดีกว่า เออไม่มีใครกล้าเหมือน ก็คือเป็นคนเดียวในวง เฮ้ยไม่มีพี่จ๊อบเป็นเพื่อน เฮ้ยเล่นรุ่นใหญ่ไม่เอา อย่า หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้ว หนูผิดไปแล้ว หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้ว I'm sorry ขอโทษจริงๆ หนูผิดไปแล้วทุกคน หนู ขอโทษสังคม ขอโทษทุกคนในไลฟ์ ขอโทษพี่จ๊อบ หนูผิดไปแล้วพี่จ๊อบ หนูขอโทษ ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง หนูขอโทษ ผิดไปแล้ว จริงๆ ขอโทษสังคม ผิดไปแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว ก็คือถ้าหนูโดนพักงานทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวหนูจะไปสระผมแล้วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้หนูไป ไปโรงเรียน เออผิดไปแล้ว <laughs> ไม่ขำไม่ขำ ขอโทษ ผิด <laughs> เดี๋ยวจะไปแล้ว จะไปสระผมพรุ่งนี้ตื่นเช้า ตายังไม่หายเลย เฮ้ยแต่ว่ามันดูแบบมันดูไม่ค่อยออกแล้วนะ แต่มันก็แบบดูปูดๆอยู่นิดนึง แต่ว่า ก็ดูไม่ค่อยออกแล้ว หนูผิดไปแล้ว คือหนูซื้ออันนี้มา เพราะว่าแบบน้องหนาวเป็นพรีเซนเตอร์หนูคือตอนแรกหนูซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งใช่ไหม คือตอนแรกซื้ออันนี้ ตอนแรกหนูซื้อยี่ห้อนี้ค่ะ แต่ว่า คืออันเนี้ยมันหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม หนูก็เลยจะแบบ เอากับแม่คนละขวด แล้วก็แบบ แล้วหนูก็แบบเจออันนี้พอดี แล้วหนูก็แบบ น้องหนาวเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วหนูก็แบบบอกแม่ว่าน้องหนาวเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วหนูก็แบบ แบบอยากได้ใช่ไหม แล้วแม่ก็บอกว่างั้นเดี๋ยว งั้นก็เอาอันนี้มาเลยใช่ไหม แล้วแม่เดี๋ยวแม่ใช้สองขวดเอง <laughs> ก็หนูก็เลยเอาอันนี้มาค่ะ เพราะว่าหนูแบบว่าโดนน้องหนาว ซื้อค่ะ ทุกคนคือชื่อภาษาจีนน้องหนาวคือจินตงเทียนใช่ไหม แล้วหนูก็แบบบอกแม่ทุกวันเลยว่าหนูชอบ จินตงเทียน แล้วหนูก็แบบขอตังค์แม่ไปคอนเสิร์ตจินตงเทียนค่ะ มันรสชาติเป็นไง มันคือมันคือออยทาผมค่ะ มันคือออยทาผม เห็นไหมแบบผมเราสวยสวยเพราะว่าเราใช้ตามน้องหนาวค่ะ อืม อ๋อ พี่มิชาเมื่อวานเห็นอยู่ คือเหมือนมาก เฮ้ย เราอยากใส่แว่นอะ จะมาใส่แว่นดีกว่า คือแบบหนูซื้ออันนี้มาใช่ไหม แล้วแบบ หนูแบบแทบจะไม่เคยใส่ คือหนูซื้อมาแบบ รู้สึกว่าซื้อมาแบบ ซื้อมาทำไม นี่อันนี้ก็คือแว่นแบบ ใส่ได้ตลอดกาล คือแว่นนี้ใส่ทีไรก็คือแบบหน้าแบวเกินอ่ะ ก็คือแบบ คือแบบบางทีแบบว่ามันไม่อยากแบวแล้วอะแล้วก็แบบใส่แว่นใช่ไหม เพราะแบบขี้เกียจใส่คอนแทค แล้วมันก็จะกลับมาแบวอะก็คือแบบเสียใจอะ คือตอนไปโรงเรียนเก่าหนูก็คือใส่แว่นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบถักเปียสองข้าง แล้วก็แบบหนูเหมือนเนิร์ดอะ ก็คือแบบมันดูแบบมันดูแบบ มันดูแบบ มันดูเด็กอะไม่ชอบอะคือไม่ชอบดูเด็ก คืออยากโตแล้วคือแบบแว่นคุมกำเนิดมาก คือใส่แว่นอันนี้แบบแบ๊วมาก ถ้าแบบทุกคนใส่แล้วแบบมันชัดขึ้นปะ มันชัดขึ้นไหม คือหน้าหนูไม่แบวนะ หนูรู้สึกหน้าหนูไม่แบวนะ หน้าหนูแบบออกจะหล่อเท่แบบแมนแมนคุยกัน วันนี้เห็นครึ่งหน้าไปเลย ไม่ต้องเห็นเต็มหน้า เพราะว่า เพราะว่าไม่ชอบหน้าม้า คือทุกคนคือแบบรู้สึกว่าแบบเวลาที่หน้ามาแบบไม่เหมือนกันใช่ไหม ทุกคนอาจจะดูแบบหน้าหนูตอนนี้ไม่เหมือนในโพสไอจีใช่ไหม คือทุกอย่างมันอยู่ที่หน้ามาค่ะ ถ้าแบบ ถ้าหน้ามาไม่เหมือนก็คือแบบ พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ก็คือถ้าหน้ามาไม่สวยก็คือจะวันนั้นเราจะแบบ bad day มาก เราจะแบบไม่อยากเจอใคร ไม่อยากยุ่งกับใคร แต่ว่าถ้าวันไหนหน้าสวยแล้วก็แบบอยากเจอทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่มีหน้ามาคือรอรอกี่โมง คือแบบมีหน้ามาก็รอค่ะ เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะไปแหละ จะไปสระผม ไม่งั้นเดี๋ยวดึกเกิน งานจับมือนี่ไม่ได้เป็นไร โอเค ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อ มาค่ะ มาค่ะ ต้องไม่มีหน้ามาจะได้ดูโต คือหนูอ่ะ ก็ไม่อยากมี แต่ว่าแบบ รู้สึกว่าแบบ มันไม่ชินใช่ไหม แล้วก็แบบ คือหนูเป็นคนแบบเขียนคิ้วไม่เท่ากันอะ แล้วแบบ คือหนูก็เลยมีหน้ามาเพื่อที่จะปิดบังคิ้วหนู เพราะว่าหนูเขียนคิ้วไม่เท่ากันทุกวัน หนูไม่เคยเขียนคิ้ววันไหนเท่ากัน ก็เลยแบบไม่มีดีกว่า เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ฮะ ก็เลยแบบมีหน้ามาดีกว่า เฮ้ย แต่ถ้าไม่มีหน้ามาเราก็จะแบบ สามารถเขียนคิ้วอ่อนๆได้ เพราะว่าแบบ สุดท้ายแล้วหน้ามาก็จะไม่บังคิ้วเรา เราก็จะสามารถเขียนคิ้วอ่อนๆได้ พูดอะไรเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่อง ขยับซ้าย ไปแล้ว บ๊ายบาย จะไปสระผม ก็คือผม มัน แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียน ก็คือ พรุ่งนี้เรียนพละ ก็คือแบบขี้เกียจมาก เรียนบาสอะ ก็คือร้อนมาก แต่ว่าไม่เป็นไรซื้อพัดลมมาแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว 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 คิ้วตรง ใช่ไหม คิ้วหนูตรง ไม่ตรงนะ มันแบบ คือคิ้วทรงอะไร มันคือคิ้วทรงอะไร มันคือแบบ คิ้วทรงอะไรก็ไม่รู้ เขียนมั่วๆ มันก็ได้แบบนี้ บ๊ายบาย <laughs> คือแบบขั้นตอนที่สระผมก็คือไม่อะไรเว้ย แต่ว่าแบบ เวลาเป่าก็คือแบบไม่อยากเป่า หนูให้แม่เป่าให้ตลอด ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อารมณ์วันนี้หนูแตกต่างจากปกติยังไง ทำไมมีคนเห็นว่าอารมณ์แบบนี้ตลอดชอบ คือมันต่างจากปกติยังไง เล่นบาสหรอ ใช่เล่นบาสหรอ มาดูได้หยอกไม่เอาไม่ดู คือตอนเล่นบาสคือแบบหน้ามาแบบว่าหายหมดเลย เพราะว่าแบบ แบบวิ่งแล้วแบบลมมันพัดใช่ไหม แล้วแบบหน้ามาเราก็จะหายอ่ะ แล้วก็แบบหัวเปียกๆอ่ะ เพราะแบบ เพราะว่ามันมีเหงื่อใช่ไหม หัวมันก็จะแบบเปียกๆอ่ะ คือบ่นอะไร บ๊ายบายไปแล้ว ไปจริงๆ ไม่จอจี้ ไปจริงๆแล้ว เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวดึกเกิน ก็คือพรุ่งนี้ตื่นเช้า คือแบบช่วงนี้หนูชอบฟัง The Ghost มากทุกคน คือมีเรื่องนึง คือชอบมาก จำชื่อเรื่องไม่ได้ค่อยมาพูดไลฟ์หน้านะ มาทวงด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้ว จิ้มแก้ม จิ้มแก้ม ไปแล้ว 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 นี่ ไปแล้ว เอ้าทุกคนหยุดไลฟ์สิ ทุกคนปิดไลฟ์สิ ก็คือจับผมทั้งไลฟ์แบบวันเนี้ย บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบาย good night good night good night บ๊ายบาย คือวันนี้มาบ่นไงก็เลยพูดเยอะ คือปกติแบบไม่มี topic แต่วันนี้ก็คือบ่นแต่เรื่องผมเนี่ย ไปแล้ว บ๊ายบาย